สวัสดีครับป้ารุ่งลุงยูขวัญใจวัยทอง พบกันอีกแล้วนะครับ โดยคลิปนี้นะครับ ผมจะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เพื่อทำการไปทริปใหญ่นะครับอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ เลยได้ถือโอกาสมาที่ Yamaha Premium Service เนี่ยนะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ อาจจะเปลี่ยนพวกกรองอากาศด้วย เพื่อเช็คความพร้อมในการออกทริปเลยนะครับ ซึ่ง ที่ Yamaha Premium Service เนี่ยนะครับ เป็นศูนย์รวมบริการของ Yamaha นะครับ ที่ย้ายมาจากกม ยี่สิบเอ็ด เนี่ย มาอยู่ที่เส้นถนนศรีนครินทร์นะครับ จะเป็นยังไงนั้นผมก็ไม่เคยไป เดี๋ยวเราจะไปพร้อมกันนะครับ ถนนเส้นศรีนครินทร์นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่า ช่วงนี้เขาทำรถไฟฟ้าอยู่นะครับ ก็ รถติดมากทีเดียวนะครับ ก็นี่ขนาดผมมาวันเสาร์นะครับ ก็ รถยังแน่นเลยนะครับ จากจุดนี้เข้าไปเนี่ย เห็นดูใน จี พี เอส เนี่ย บอกว่าไปไม่ไกลแล้ว
ยกออก
ถึงที่หมายแล้วนะครับ เราจะเลี้ยวเข้าแล้ว
อ่า
ที่ Yamaha Premium Service ที่นี่นะครับ ดูดีทีเดียวนะครับ เดี๋ยวขอจอดรถก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ก็
เห็นแน่
เข็นรถผมเข้าไปที่จุดบริการแรกแล้วนะครับ
ก็ยังก้าวมาแค่
เพื่อทำการ เช็ค ระยะนะครับ แล้วก็ จดรายละเอียดนะครับ เราเป็นลูกค้านะครับ เขาก็จะมีด้านในเขาจะมีศูนย์บริการให้นะครับ แล้วก็ มีจุดนั่งคอยนะครับ มีน้ำให้ดื่มฟรีนะครับ รวมไปถึง กาแฟด้วยนะครับ อันนี้เสียตังค์นะ
เข้ามาก็จะเป็นลักษณะนี้
ขึ้นมาชั้นสองนะครับ ต้องบอกว่าโอ้โห ของแต่งรถเพียบเลยทั้งในเรื่องของอุปกรณ์ แต่งรถเพื่อความปลอดภัยเพื่อความสวยงามเพิ่ม performance แล้วเนี่ย รวมไปถึง ชุดแต่งกายของ ชาวไบเกอร์ก็เยอะแยะเลยนะครับ ก็มีหลากหลายทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คือมีครบเลยล่ะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งหมวกกันน็อก เสื้อคลุมกาดนะครับ รวมไปถึงถุงมือ ครบเลยนะครับ หรือสาย touring เนี่ยจะมาหากระเป๋าที่นี่ก็ได้ครบเลยเหมือนกัน เดี๋ยวขอเดินชมมาสักแป๊บหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าของเยอะมาก
ไหน สวยจังเลย
ดีดูร่างจะดีน่าจะดีมาก
แล้วมันตัวยาวสูงกว่าตัวเดิม
จะสูงกว่าปกติ แต่หนักหนักนะ หนักตัวกระเดามาก ในตัวที่จับใส่นี่ไง บาร์ไง มีสำเร็จรูปขายเลย
บาร์อะไรคะ
ที่จับมือถือไง
อ๋อเหรอ
เนี่ยตัวเนี้ย
เท่าไหร่คะ
พันสี่
วางได้เลยเหรอคะ
วางได้เลยเนี่ยจับนี่เลยครับจะเอาตั้งไปใช้ตัวเก่าอ่ะ
เอาเปลี่ยนได้ไหมไม่เอามา
เป็นกลับได้ดีไม่เอามา สำหรับสาย touring เนี่ยมันจะมีพวกจับ จี พี เอส เนี่ยเราก็เอาตัวเนี้ย จับที่แฮนด์ปลายกะโหลกนะถอดออกมาใส่ตัวนี้แทน นะครับตัวนี้ก็มีที่จับยึดล้อ ใส่ที่กะโหลกได้เลยเปลี่ยนปุ๊บ มีที่จับเราก็ไปซื้อบาร์จับมือถือ นะครับแล้วก็ซื้ออุปกรณ์เสริมตัวนึงถ้าอยากได้ที่ชาร์จด้วยเห็นว่ามันมีรู
อืม พร้อมชาร์จเลย
ตัวนี้
ว้าวสอดเข้าไปเลย
เอามาเสียบเข้าไปมันก็จะเป็นที่ชาร์จมือถือ ยู เอส บี ด้วย เห็นไหมแต่นี่ผมไม่เสียบนะ มันจะล็อกไม่นะ
อืม
เข้าไปมันจะล็อกแล้วเป็นที่ปิดฝากันกันช็อต
อืมกันน้ำ
พอเราเลิกใช้เราก็ ถอดออก
อืม
ไอ้นี่ก็ถอดออกได้
อืม
ถอดออกจากบล็อกได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น เราก็ใส่กระโหลกเดิมเข้าไปก็ใช้ได้เหมือนกัน ถือว่าดีนะราคาพันสี่หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาท
อืม
ถ้าต้องมานั่งแปลงแปลงอะไรเยอะ
หาเออแปลงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วแข็งแรงด้วย
อืม อืม
นี่ยี่ห้อไตจิ เสื้อคลุมก็มีนะพี่ยังไม่ต้องดังไม่ต้องไปซื้อไกลนะซื้อที่นี่ก็ได้ เสื้อแจ็คเก็ตก็มี
ราคาไม่ราคาก็
เท่าไหร่เอ่ย
ก็ก็ก็อยู่ใน
สองพันแปดไม่อ๋อนี่กระเป๋า
อ่า ไม่ใช่ อะ แล้วก็ราคาอยู่
หกพันสี่หกพันห้า
อ๋อ เป็นสมาชิกลดอีกไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่ได้ถาม หมวกกันน็อก
นี่ไง หมวกทรงที่ลุงยูชอบมาก ก็คือทรงแนวนี้แหละ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยทรงปิดเปิดคาง ชอบใช้นะแบบนี้ รู้สึกว่ามันถนัด มันถนัดขับสบาย เนี่ยของเรียว เนี่ยนันไก่ก็มี เนี่ยที่จับมือถือนะแนวทัวริงก็มาดูที่นี่ได้นะมีกล่องกระเป๋าคงกระเป๋าข้างครบเลย ป้าลุงก็ซื้อตัวนี้ไป
อ๋อใช่ใช่
ใช่ไหมเสื้อตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ลุงอยู่ซื้อตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
<laughs> ก็ใช้ดีอยู่นะ แต่ลุงอยู่จะซื้อตัวนี้แล้ว จะดูปลายท่อ มีฝาครอบปลายท่อ xmax อ๋อนี่ไง อ๋อตัวนี้ตัวจริงใช่ไหมอุ้ย
อันนี้ตัวที่ใส่รถ
ลงมาเนี่ย
อ่ะถ่ายเอง
ไอตัวที่ถ่ายอยู่ในเว็บด้วยปะ ใช่คันนี้ปะ
ใช่ค่ะ
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you?
กันแล้วใช่ไหมคะเนี่ย อ่าสิบสี่ถึงสิบหกเห็นปะ ใช่เลย
ขึ้นมาชั้นสองต้องบอกเลยนะครับ จิตไม่แข็งอย่าเดินขึ้นมานะครับ ไม่งั้นอาจจะเสียเงินได้นะครับ ผมจิตไม่แข็งครับโดนเรียบร้อย ตอนนี้ก็นั่งรอนะครับ เจ้าหน้าที่เขากำลังเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ รวมไปถึงกรองอากาศนะครับ แล้วก็มีไส้กรองด้วย
มีการเช็คเซ็นเซอร์ด้วย เช็คความถูกต้องว่าแต่ละรถแต่ละคัน
ครับ ดูดูค่าตามเนี้ยครับแล้วเดี๋ยวมันจะมีอีกตอนหนึ่งอุณหภูมิแปดสิบองศาครับคือรายละเอียดมันก็จะแบบทุกตัวครับไม่ว่าจะเป็น
อืม อ๋อถ้ามันผิดพลาดมันก็จะฟ้องขึ้นมาเลย
ใช่ครับมันก็จะมีว่าสมมุติว่าตัวเอ่ออากาศมันน้อยเข้ากว่าสิบห้าอย่างเงี้ยมันก็บอกให้เราปรับปรับตั้งพวก
อ๋อ อืม ไปจูนระบบ
พวก ครับใช่อะปล่อยให้อากาศมันเข้ามากแต่ว่าพวกไฟชาร์จอย่างเงี้ย
อืม
คืออย่างนี้มันก็ชาร์จเข้าอยู่ชาร์จอยู่ประมาณสิบห้าหน่อยๆนะครับ
อืม อ๋อมันจะมีบอกว่า
ใช่ครับ
ตัวใดไดสตาร์ทชาร์จได้เท่าไหร่ชาร์จไฟเข้ามาเท่าไหร่
ใช่ครับ ครับก็จะมีค่าของมันอยู่แล้ว
อ๋อมีบอกหมดเลยอ๋อเออเจ๋งนะถ้ามาศูนย์ที่นี่ก็ต้องมาตรวจเช็คอันนี้คือเช็คทุกครั้งที่ที่มาเข้าสู่
ครับ
service
เช็คทุกครั้งครับ
อืม
ทุกคันนะครับ
อุณหภูมิเครื่องยนต์แบตเตอรี่
อืม
ที่จริงจะมีรอบด้วยนะแต่ตอนนี้อุณหภูมิเครื่องยนต์ยังไม่ถึง
อ๋อมันในนี้นี่ใช่ไหม
อ่าอุณหภูมิเครื่องยนต์แปดสิบมันจะให้เช็คอีกโหมดหนึ่งตอนนี้มันเป็นโหมดแบบง่าย
อืมอ๋อถ้ามันร้อนร้อนได้ที่ป๊บแบบเหมือนมาตั้งใหม่ๆเงี้ย
ๆใช่
เช็คได้เลย
ใช่
อืม
ตอนนี้เดี๋ยวว่าขึ้นแล้วแปดสิบอุณหภูมิแปดสิบองศามันจะ
อืมอืมเซ็นเซอร์จับ
ตอนนี้แปดสิบแล้ว
ครับก็จะเพิ่มมาอีกสามเซนเซอร์นะครับสามอย่าง
อืมแปดสิบองศา
นี่อันนี้อ่ะ
ครับก็จะมีรอบเดินเบากับ รายละเอียดการฉีดน้ำมันแล้วก็จังหวะจุดระเบิดครับเป็นอัตราการจุดระเบิด
อืม
ที ดี ซี อะครับ
อืม
อุณหภูมิอุณหภูมิเครื่องก็จะ
อันนี้ปกติดี
ครับ ก็คือถ้าตัวไหนสมมุติว่ารอบมันอยู่ประมาณพันสี่อย่างเงี้ยมันก็บอกให้เราปรับปรับตั้งนะครับ
อืม
ครับ
เจ๋งเจ๋ง
เดี๋ยวผมจะปริ้นให้แล้วก็ไว้ใต้เบาะรถให้นะครับ
ได้ผมครับ เมื่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จนะครับ ก็มาถึงการลงของแต่งที่ผมซื้อมานะครับ ซึ่งของแต่งที่ผมใช้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบรกเนี่ยก็คือเนื่องจากว่า xmax เนี่ย การเบรกเขาค่อนข้างเป็นไซส์ฝรั่งนะครับ ซึ่ง คนเอเชียอย่างผมก็มือเล็กอะครับก็ อาจจะต้องใส่ของแต่งเพื่อให้จับกระชับมือนะครับ มันก็เป็นข้ออ้างได้อย่างหนึ่งนะครับ ไม่รู้มุกนี้ใช้ได้หรือเปล่านะครับ ลองเอาไปใช้ดู
ใช่ เห็นของไบเกอร์เขาขายขายที่ญี่ปุ่นเยอะ
ครับ
ไปส่งเลย
ใช่ตก
ก็อันนี้ก็ว่าขึ้นอีกคน อย่างไรอีก
แต่ว่าของเราไปบ้านเราส่งไปบ้านเขา
ใช่ครับใช่ ยุโรปก็ส่งไป
อืม
แล้วก็ใส่ปลายท่อนะครับ
เอาน็อตเมื่อกี้ไหนเนาะ
เอาน็อต
เอาเอาโอเดียมสามมิลขึ้นด้วย สามมิล
สามมิล
คนอื่นเขาใส่ท่อแต่งอะผมชอบแท่เดิม
เท่าเดิมมันดีผมว่า
<laughs> ผมว่าท่อเดิม
เท่าเดิมผมว่าดีกว่า
ผมว่าท่อเดิมมันสวยดิ
ใช่
ค่ะ
เอาผ้ามาหน่อยเนาะ เป็นสเลดโอ้ยเป็น
แต่น็อต
เป็นสนิมนะ
น่าจะเป็นเหล็ก
ครับเหล็กชุบ
เหล็กชุบ
ทุกวันนี้เป็นเหล็กชุบหมดนะครับสเลด
อืมมีบริการล้างรถด้านหลังด้วย มีบริการล้างรถ washing area ทำ ในโซนซ่อมหนักนะครับก็จะแบ่ง แบ่งโซนเลยเป็นซ่อมหนัก ถ้าซ่อมเบาอย่างนี้เป็นน้ำมันเครื่อง ถ้าพวกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องซ่อมนู่นซ่อม part เล็กๆน้อยๆก็จะอยู่ด้านนอกถ้าซ่อมหนักก็คือ จะไปอยู่ในห้องพิเศษ ต้องบอกว่าที่ ยามาฮ่า นะครับ ยามาฮ่า เซอร์วิส พรีเมียมที่นี่นะ มาบอกเลย ผม คะแนนเต็มสิบผมให้ยี่สิบแล้วกัน ดีมาก ดีจนตกใจนะฮะ ยามาฮ่า premium service นะครับ เพราะว่า มีทั้งบริการทั้งเครื่องดื่มนะครับ มีถึง อะไหล่แต่ง ข้างบนนะครับ ให้สำหรับคนที่ชอบ เสริมความหล่อรถของรถเข้าไปก็ มาที่นี่ได้เลย นะครับ นะครับ แอร์เย็นๆ นั่งชิลๆ ดีงามมาก แล้วก็ตอนเช็คเซ็นเซอร์ ไม่ว่าจะซ่อมเล็กซ่อมใหญ่ ทุกคันมีเช็คเซ็นเซอร์ เช็ค การระบบเดินการ ของเครื่องยนต์หมดเลยทุกคันนะครับ เจ๋งมาก นะครับ part อะไหล่ที่นี่ก็มีครบเลย อืม นี่รถผม โชว์อยู่นะครับ เหลือแท่นซ่อมเหลืออยู่คันเดียว นะครับ คันอื่นเขาไปหมดแล้ว
นี่ครับ ครับผม อันนี้เรามีเช็คตรวจเช็ครูปแบบ เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ เหมือนกับเช็คบิ๊กไบค์เลย นี่ผมมาเช็คที่ระยะ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ สมเป็นพรีเมียม ครับขอบ ครับผมเรียบร้อยขอบคุณครับ นี่คือค่าใช้จ่ายนะครับ ราคาต่างๆนะครับ จะเห็นว่า มีลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับพอดีผมมาช่วง กำลังเปิด ศูนย์นี่เองนะครับ ทุกอย่างก็ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ หมดเพราะฉะนั้นผมได้ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย และส่วนตรงนี้ อ่าเป็นลดค่าไหลนะครับเราก็ใช้บัตร Exclusive นะครับ ที่เป็นบัตรเล็กๆของ Yamaha นะครับ ก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการลดสินค้าต่างๆนะครับ ก็จะมีพาร์ทที่ผมเปลี่ยนไปก็มีเนี่ยหกรายการนะ โดนไปทั้งสิ้นรวมแวตด้วยนะครับ ก็เหลืออยู่ เก้าประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ ก็ ถือว่าก็ไม่แพงเลยนะครับสำหรับที่นี่นะครับ ได้บริการชั้นเลิศ ระดับ ยี่สิบ ดาวเลยกันผมชอบนะฮะส่วนตัว นะครับ ก็ลองมากันเยอะๆนะครับ สมแล้วสมชื่อความเป็น Yamaha Premium Service นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเดินทางต่อนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ และกด Subscribe พร้อมสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.